สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับเราอีกแล้วนะคะ ช่อง ploy boow chanel เย่ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง ผีหวงกระเป๋า จะเป็นยังไงแล้วไปดูกันเลยค่ะ นี่ นี่ นี่เยมมุกเรียกพวกเรามาทำไมอะมารวมกันอะไรตรงนี้ กลางบ้านเลยนะเว้ย ฉันมีเรื่องจะมาเล่าให้ฟังน่ะ เรื่องอะไรอะไม่เห็นรู้เรื่องเลย เรื่องอะไรอะฮะ ผีหวงกระเป๋า เฮ้ยเดี๋ยวนะ มันเป็นแค่ตำนานไม่ใช่หรอ มันไม่มีอยู่จริงนี่ บ้าบ้า มันมีอยู่จริง พ่อกับแม่ฉันเจอ เฮ้ยจริงดิ จริง แล้วพ่อกับแม่พวกเธอ แล้วพ่อกับแม่ของไข่มุกล่ะ หายไปไหนแล้ว เขาไปทำงาน ไปต่างประเทศอะ ตั้งหลายปีแล้วยังไม่กลับมาบ้านสักทีเลย ทิ้งเงินให้ฉันเป็นล้านล้านบาทแน่ โอ้โห ลูกคุณหนูชัดๆเลย ก็ไม่ขนาดนั้นหรอก รีบเล่าก่อนดีกว่า เรื่องมันต้องย้อนไป ประมาณ10 ปีก่อน เฮ้ย ฉันต้องไปบอกพ่อกับแม่ตรงๆแล้วล่ะ เฮ้ย พ่อคะ แม่คะ พ่อคะ แม่คะ มีอะไรเหรอลูก นั่งลงก่อนสิ เป็นอะไรอะลูกฮะ บอกแม่มาสิ ทำไมหน้าบูดขนาดนี้เลยจ๊ะ คือว่า ว่าอะไร จะขอเงินไปเที่ยวอีกแล้วใช่ไหม แม่บอกแล้วไงว่าแม่ไม่มีตังค์ ไม่ใช่อย่างนั้นค่ะคุณแม่ อ้าว แล้วเรื่องอะไรล่ะจ๊ะ รีบบอกพ่อกับแม่มาสิ คือว่าหนูขอ อะไร ขอไปทำงานในเมืองได้ไหมคะ ฮะ ลูก จะไปทำงานในเมืองเหรอ มันอันตรายนะ นั่นไง หนูว่าแล้วพ่อกับแม่คงไม่อนุญาตหนูไปแน่ๆ หนูอยากหาเงินช่วยพ่อกับแม่ ได้ไหมคะ พอหนูหาเงินมาได้แล้ว หนูจะมาปลดหนี้ ให้พ่อกับแม่เอง เอ้า อย่างนั้นเหรอจ๊ะลูก ถ้าอย่างนั้น พ่อกับแม่คงไม่ให้หนูไปแน่ๆ ให้ไปจ้ะ ให้ไปเหรอคะ ต้องขอบคุณพ่อกับแม่จริงๆนะคะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ลุกขึ้นจ้ะ ไปแล้วก็ระวังตัวเองให้ดีๆนะลูกนะ เดี๋ยวพ่อกับแม่ไปจัดกระเป๋า เตรียมชุดให้ ไม่เป็นไรค่ะ หนูจัดเอง ถ้าอย่างนั้นก็เอากระเป๋าของพ่อกับแม่ไปใช้สิ กระเป๋าอะไรเหรอคะ นี่ไงลูก นี่มันกระเป๋า ที่พ่อกับแม่ห่วงมากนี่คะ เอาไปเถอะ เผื่อลูกจะคิดถึงพวกเรา เอาไปเก็บของเก็บเผ้าแล้วก็รีบออกไปซะ ขอบคุณพ่อมากจริงๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณจริงๆเลยนะคะคุณพ่อ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร รีบเอาไปเถอะ ต้องขอบคุณแม่จริงๆเลยนะคะ ไม่เป็นไรจ้ะลูก ไปดีมาดีนะจ๊ะ ค่ะคุณแม่ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวจะไม่ทันรถเอา แล้วยังไงต่อล่ะ ทำไมไม่เห็นน่ากลัวอย่างที่คิดเลย มันยังไม่ถึงเวลาตอนนั้น แต่ว่าฉันขอขัดไว้ก่อนนะ กระเป๋าที่เด็ก ที่พี่คนนั้นเขามีอ่ะ พ่อกับแม่ฉันก็มีด้วย ฮะจริงเหรอ กระเป๋าเดียวกันเลย จริงดิ เป็นยังไงอ่ะ ฉันไม่เคยเห็นมาก่อนเลย เคยเห็นแต่แค่ออกข่าวอ่ะ เขาปิดคราบเลือดไว้อ่ะ เห็นก็เลยเห็นไม่ชัด อย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวฉันไปเอามาให้ดูนะ แต่มันจะอันตรายนิดนึงนะแก แกจะกลัวอะไร มันก็แค่กระเป๋าธรรมดา มันไม่ใช่กระเป๋าของ พี่คนนั้นหรอก เออ ก็ได้ เฮ้ย ลุกขึ้นมา ฉันรู้สึกมันหนาวเลยอะ โอ๊ย บ้าไปแล้ว บ้าไปแล้ว เอ้ย ตรงไหนเนี่ย อยู่นี่นี่เอง น่ากลัวชะมัดเลยเฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว พวกแกฉันมาแล้ว นี่ไง ฮะ รูปทรงมันก็คล้ายๆอยู่เหมือนกันนะ นี่แหละ กระเป๋า เฮ้ย โคตรเหมือนจริงๆอะ แสดงว่า เขาต้องลอกเลียนแบบแน่ๆเลย บ้าเหรอคราบเลือดยังติดอยู่เลยอะมันยังซักไม่ออกเลย ของจริงปะเนี่ย ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอะอาจจะเป็นแบบสีตกอะไรพวกนี้ก็ได้มั้ง เอออย่าคิดไปไกล แล้วต่อแล้วต่อแล้วต่อ เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอ้ายรถคันนั้น ได้พุ่งชนรถของเธอเข้าอย่างจัง เธอคนนั้นเสียชีวิตเว้ย จริงดิ จริง รถคันสีเหลืองมีคนรอด คันสีดำ มีแค่เธอที่เสียชีวิต คนขับรถ ยังอยู่รอด ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วยครับ รถคว่ำครับ รถคว่ำรถชนกันครับ รถชนกัน ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วยครับจ่าคะ เกิดเหตุแล้วค่ะ รถคว่ำรถชนกันค่ะ รถชนกัน มีคนเสียชีวิตไหม มีคนถูกรถทับด้วยค่ะ ฮะ จริงเหรอ รีบไปเดี๋ยวนี้ เกิดเรื่องใหญ่แบบนี้ทำไมเพิ่งมาแจ้งค่ะ ดิฉันก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ โอ๊ย โอ๊ย มีคนบาดเจ็บนี่นา โอ๊ย ช่วยด้วยค่ะ มีคนถูกรถทับ มีคนถูกรถทับ จริงเหรอคะ ค่ะ พาตัวคนเจ็บ พาตัวทุกคน พาทุกคนไปส่งโรงพยาบาล โอเคค่ะ จะมีคนติดอยู่ข้างในนี้จริงๆเหรอเนี่ย เอ๊ะ มีคนถูกรถทับจริงๆด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย นั่นมันกระเป๋านี่ แพงที่สุดด้วยนี่วา อย่าเอากระเป๋าฉันไปนะ เอากระเป๋ามานี่เลยนะ เอากระเป๋ามานี่เลยนะ อย่าเอากระเป๋าฉันไปนะ อย่าเอากระเป๋าฉันไปนะ เฮ้ย เอามานี่เลยอย่าเอากระเป๋าฉันไป ฮ่าฮ่าใครอยากให้เจ้าตายเองล่ะ ตายตายไปซะ ฉันจะเอากระเป๋านี้ไปขาย อย่าเอากระเป๋าฉันไปนะ เฮ้ย ทำไมต้องมาอยู่กะดึกด้วยวันเนี่ย ร้อนก็ร้อน หนาวก็หนาว เฮ้ย เอ้า ทำไมมันเริ่มมืดแล้วล่ะ วิหนาวจัง เฮ้ย น้ำมันอะไรน่ะ เอากระเป๋าฉันคืนมาเดี๋ยวนี้ กระเป๋าของฉัน เอ้ย ไม่อย่างนั้น ฉันจะเข้าไปหาแล้วนะ เอากระเป๋าฉันคืนมาเดี๋ยวนี้ เฮ้ย พี่ ขอโทษ ให้อภัยผมได้ไหม อย่ามาหลอกหลอนผมเลยนะ เอากระเป๋าฉันคืนมาเดี๋ยวนี้ช่วยด้วยนี่นะเอากระเป๋าฉันคืนมา เอากระเป๋าฉันคืนมา ฮ่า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 สมน้ำหน้า ฮ่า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 ใครคิดที่จะเอากระเป๋าของฉันไป แกตายแน่ นั่นแหละแก นั่นแหละแก เรื่องที่ฉันเล่ามา มันคือเรื่องจริงทั้งหมด จริงดิ โคตรน่ากลัวเลยอะเรื่องที่ฉันเล่ามันเป็นความจริงทั้งหมด พวกแกช่วยอย่าไปเล่าต่อใครแล้วกันนะ ฉันรู้สึกว่ามันเริ่มหนาวๆแล้วว่า ฉันว่านะ พวกเราหันไปดูตรงนู้นก่อนดีกว่าไหม <gasps> กระเป๋าฉันคืนมา เอากระเป๋าฉันคืนมา กระเป๋าคุณก็อยู่ตรงรักแร้คุณไงล่ะ มันไม่มี กระเป๋าฉันอยู่กับเธอ เอาคืนมานะ คุณไม่ยอมไปดูตรงรักแร้คุณน่ะ มันติดตรงรักแร้คุณนะ สงสัยขนรักแร้ของคุณมันเหนียวเกินไป เอากระเป๋าของฉันคืนมา ไม่ น่ากลัวมากเลยแกหนีกันเถอะ ช่วยด้วย ทำไมพวกแกไม่วิ่งล่ะ ขาฉันแข็งอะแก มันแข็งแล้วมันวิ่งไม่ได้อะ ย่า ไม่ ไม่ ฮะ เช้าแล้วเหรอ เช้าแล้ว เฮ้ยขนลุกมากเลย เฮ้ยเรามีบุญวาสนา มันยังไม่ถึงเวลาตายของเรา ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณเทวดา ที่ช่วยเหลือชีวิตพวกเรา ไปไปไปแยกย้ายแยกย้ายแยกย้ายเฮ้ยฉันไปนอนก่อนนะง่วงมากเลยอ่ะ ฉันด้วย น่ากลัวชิบเป่งเลย เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ เอากระเป๋าฉันคืนมาเดี๋ยวนี้